คุณผู้ชมคะวันนี้ต้นอ้อจะมาเล่าถึงปัญหาการขึ้นป้ายโฆษณาหาเสียงบนสะพานพระรามแปดค่ะที่หลายคนนะคะสงสัยว่ามันสามารถทำได้ด้วยหรอเพราะที่ผ่านมาค่ะก็มีหลายเอเจนซี่นะคะพยายามติดต่อขอขึ้นป้ายโฆษณาก็ไม่สามารถทำได้ค่ะแต่เมื่อถึงช่วงโค้งสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งนะคะก็มีประเด็นให้ได้ถกเถียงกันค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะโพสต์สอบถามว่าสะพานพระรามแปดหาเสียงได้ด้วยหรอ นี่ล่ะค่ะเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลขึ้นมาทันทีเพราะทุกคนเข้าใจว่าสะพานพระรามแปดห้ามโฆษณาเด็ดขาดแต่ก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะตาดีมองเห็นสะพานพระรามแปดขึ้นป้ายหาเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะขณะที่อ้นทิพานันท์รองโฆษกรัฐบาลก็ทวิตรูปภาพเองนะคะเมื่อประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่แปดพฤษภาคมค่ะโดยรายละเอียดก็มีบอกว่ารวมไทยสร้างชาติเบอร์ ยี่สิบสอง บนสะพานพระรามแปดซึ่งก็ได้มีการโพสต์ชุดภาพและข้อความถึง สี่ ชุดด้วยกันค่ะ ส่วนเพจการตลาดวันละตอนนะคะก็ได้โพสต์ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นครั้งแรกในไทยที่สะพานพระรามแปดถูกนำมาใช้โฆษณามีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้ต้องมีอำนาจมากมายล้นฟ้าด้วยมั้งอยากทราบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสะพานนี้การฉายโปรเจคชั่นโฆษณาข้อความนี้ว่ามีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แสดงผลนานกี่นาทีวันละกี่ครั้งนานกี่วันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์และโปร่งใสเป็นแนวทางให้เอกชนได้ทำบ้าง แล้วต้องแท็กหน่วยงานไหนดีสะพานภาษีประชาชนถ้าเลือกปฏิบัติให้ใช้ได้แค่บางกลุ่มระวังถูกประชาชนรวมตัวฟ้อง จากกรณีดังกล่าวนี้นะคะแน่นอนมีทั้งคนบอกว่าทำได้และทำไม่ได้พร้อมตั้งข้อสงสัยการหาเสียงลักษณะนี้ผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ซึ่งก็ร้อนไปถึงหูกกต.ที่ต้องออกมาชี้แจงแต่อดีตกกต.ขอโพสต์เองว่าผิดเต็มๆงานเข้ากกต.หากเห็นแล้วไม่จัดการเจอละเว้นปฏิบัติหน้าที่แน่โดยสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ชี้ชัดว่าหากภาพป้ายไฟหาเสียงรวมไทยสร้างชาติที่สะพานพระรามแปดเป็นภาพจริงยืนยันผิดกติกาชัดเจนพร้อมชี้แจงสี่ข้อคือ หนึ่ง ขนาดป้ายใหญ่เกินกว่าขนาดที่กกต.กำหนดโดยขนาดป้ายหาเสียงใหญ่สุดคือ หนึ่งจุดสามศูนย์ คูณ สองจุดสี่ห้า เมตร สอง สะพานพระรามแปด เป็นทรัพย์สินของราชการมีหน่วยงานราชการดูแลหากมีคำขอที่ผิดกฎหมายหน่วยราชการไม่สามารถอนุมัติได้และอาจเข้าข่ายการวางตัวไม่เป็นกลางและการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสนับสนุนพรรคการเมือง สาม หากเป็นการกระทำโดยพลการของเอกชนหน่วยราชการที่ดูแลต้องแจ้งความดำเนินคดีฐานบุกรุก สี่ หากกกต.เห็นแล้วไม่จัดการใดๆถือว่ากกต.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้านประธานกกต.อิทธิพรบุญประคองเปิดเผยว่าตอนนี้ทางปลัดกทม.ในฐานะเจ้าของพื้นที่กำลังดำเนินการตรวจสอบแล้วว่ามีการขออนุญาตใช้พื้นที่หาเสียงหรือไม่ซึ่งปกติแล้วการใช้พื้นที่ราชการต้องขออนุญาตก่อนและเจ้าของสถานที่จะเป็นผู้พิจารณาหากตรวจสอบพบว่ามีความผิดก็จะผิดเรื่องการวางป้ายหาเสียงที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและจะดำเนินคดีต่อไปเมื่อรวมไทยสร้างชาติโดนขนาดนี้ธนกรวงบุญคงชนะจะอยู่เฉยได้ไงก็รีบออกมาชี้แจงบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดการยิงเลเซอร์หาเสียงรวมไทยสร้างชาติบนสะพานพระรามแปดอาจเป็นฝีมือแฟนคลับของลุงตู่พร้อมมั่นใจว่าพรรคไม่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็ได้ออกหนังสือชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวโดยบอกว่าพรรคไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการส่วนที่อ้นทิพานันท์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคทวิตภาพนั้นดำเนินการส่วนตัวโดยไม่ได้หารือหรือขออนุญาตผู้บริหารพรรคซึ่งก็ได้มีการตำหนิและทำหนังสือแจ้งเตือนแล้วพร้อมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ